วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการออกกำลังกายสำหรับมือใหม่เลยครับผมที่แบบเพิ่งเริ่มเลยอ่ะไม่รู้เลยว่าเออเราเป็นมือใหม่เริ่มออกกำลังกายยังไงดีนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำมาให้เพื่อนๆนะครับก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปลองประยุกต์ดูสำหรับมือใหม่นะไม่น่าจะยากจนเกินไปนะผม เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการออกกำลังกายสำหรับมือใหม่เลยครับผมที่แบบเพิ่งเริ่มเลยอ่ะไม่รู้เลยว่าเออเราเป็นมือใหม่เริ่มออกกำลังกายยังไงดีนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำมาให้เพื่อนๆนะครับโอเคในการออกกำลังกายนะผมผมแบ่งออกมาเป็นสองประเภทนะครับผมนั่นคือการ cardio และก็การฝึก weight training นั่นเองนะผมทีนี้เนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะมีเป้าหมายยังไงไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามหรือการลดไขมันก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะทำทั้งสองอย่างทั้งการ cardio และก็การเล่น weight training นั่นเองนะครับผมการ weight training นะผมสำหรับผมเนี่ยถือเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมที่ทุกคนควรฝึกนะครับผมและก็สามารถที่จะฝึกได้เหมือนกันเลยนะผมอย่างเช่นเราสร้างกล้ามอยู่เราก็สร้างสร้างไป ปุ๊บพอเราสร้างเสร็จเราอยากจะลดไขมันเราสามารถที่จะเล่น weight training เหมือนเดิมได้เลยโปรแกรมเดิมท่าเดิมได้เลยนะครับผมเพื่อการลดไขมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนท่าคือมันไม่มีท่าที่แบบสำหรับลดไขมันท่านี้สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อมันไม่มีครับผมมันคือการฝึกเหมือนกันเลยแต่สิ่งที่แตกต่างของการสร้างกล้ามลดไขมันเนี่ยนั่นคือเรื่องของการกินถ้าสร้างกล้ามเราต้องกินให้พลังงานรวมมากกว่าค่าการเผาผลาญร่างกายหรือมากกว่าค่า TDEE เพื่อการสร้างกล้ามเนื้อแต่คนลดไขมันต้องกินให้ต่ำกว่าค่า TDEE เพื่อการลดไขมันเท่านั้นเองแต่การฝึกเหมือนกันนะครับผมส่วน cardio เนี่ยทั้งสร้างกล้ามและลดไขมันเนี่ยควรฝึกเช่นกันนะครับผมเพียงแต่ความถี่หรือความเข้มข้นเนี่ยก็ต่างกันออกไปนะครับผมคือการ cardio ของเราเนี่ยเป้าหมายคือการ burn แคลอรี่ทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานในหนึ่งวันเนี่ยสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมทีนี้มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ลดไขมันมากกว่ายิ่งเราใช้พลังงานสูงขึ้นการลดไขมันเราจะยิ่งดีมากขึ้นด้วยคนที่ลดไขมันก็ควรที่จะฝึกการ cardio มากกว่าคนที่สร้างกล้ามเนื้อเนื่องจากคนที่สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้อง cardio เยอะเพราะว่าเขากำลังบิวกล้ามเนื้ออยู่ต้องการกินพลังงานมากกว่าค่า ที ดี อยู่ถ้าเกิดเรายิ่ง cardio เยอะหมายความว่าเราจะยิ่งต้องกินให้มากขึ้นครับอีกนะผมซึ่งมันจะยากต่อการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่สร้างกล้ามไม่จำเป็นต้อง cardio เยอะแต่ก็ควร cardio บ้างเพื่อที่จะไม่ให้ไขมันสะสมในร่างกายเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นในช่วงสร้างกล้ามนั่นเองทำให้เราดู lean ขึ้นแถมทำให้เลือดเราเนี่ยมัน blood flow ไปสู่กล้ามเนื้อเนี่ยได้มากขึ้นอีกด้วยทำให้การสร้างกล้ามเราเนี่ยดีมากขึ้นคนที่สร้างกล้ามผมแนะนำให้ cardio ประมาณสัก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ก็พอนะวันละสักสามสิบนาทีอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะครับแต่คนลดไขมันเนี่ยความถี่ก็ควรจะเยอะหน่อยก็อาจจะสักสี่วันจนถึงหกวันต่อสัปดาห์นะครับวันละสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงก็ค่อยเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆนะผมตามความเหมาะสมนะครับผมทีนี้เนี่ยผมมาเริ่มต้นเลยแต่ผมจะพูดถึงการ cardio กันแล้วกันว่ามือใหม่เนี่ยเราควรจะ cardio แบบไหนดีนะครับผมก็คือให้เราคิดไว้ก่อนเลยนะผมว่ามือใหม่ทุกคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะแบบมีอีโก้ขนาดไหนไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยอย่าได้ฝึกอะไรที่มันโหดและหนักเกินไปให้เริ่มจากอะไรที่ง่ายง่ายไว้ก่อนนะครับผมที่มันปลอดภัยสุดและก็ได้เห็นผลแค่นั้นพอง่ายๆเลยคือ การเดินเป็นอะไรที่แบบทุกคนทำได้ทำได้ตลอดเวลาเพื่อนๆจะมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์เพื่อนๆสามารถเดินได้ทีนี้การเดินเนี่ยมันไม่มีความเข้มข้นมากมันทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บเลยก็ว่าได้นะครับผมแถมมันก็ยังใช้พลังงานได้มากขึ้นมากกว่าเรานั่งอยู่เฉยๆอยู่แล้วนะครับผมผมแนะนำการเดินเนี่ยเป็นอย่างแรกเลยที่จะทำก็แนะนำก็ทำมาสักสามสิบนาทีต่อวันอะไรแบบนี้นะครับผมจะนับก้าวก็ได้นับก้าววันละ หมื่นเก้าพัน ต่อวันแบบนี้ก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับไปทำ cardio แบบอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับผมเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องไปรีบร้อนกับมันนะครับผมวิ่งสลับเดินก็ได้นะครับผมหรือจะไปลองฝึกกระโดดเชือกก็ได้หรือจะไปเต้นตามคลิปวิดีโอทำ Circuit Training หรือ เอช ไอ ที ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเอาอะไรที่มันง่ายที่สุดก่อนและเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับผมผมแนะนำให้เริ่มจากการ cardio เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนต่อครั้งนะครับผมจำนวนวันที่ฝึกเนี่ยก็คนสร้างกล้ามประมาณ สองถึงสาม วันคนลดไขมันก็ประมาณสัก สี่ถึงหก วันนะครับผมแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยปรับความเข้มข้นให้เหมาะสมกับร่างกายตัวเองด้วยนะอย่างเช่นเดินเนี่ยมันง่ายไปแล้วลองเดินเร็วขึ้นดูไหมวิ่งจ็อกกิ้งดูไหมลองกระโดดเชือกดูไหมเอาที่มันมีความยากเพิ่มขึ้นด้วยแต่ยากในรูปแบบที่เราสามารถทำได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมทีนี้ต่อไปในเรื่องของ weight training กันบ้าง weight training เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมจะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปยกลูกเหล็กในยิมเท่านั้นนะผมผมจะพูดโดยรวมนั่นคือการฝึกโดยใช้น้ำหนักนั่นเองโดยใช้น้ำหนักมันจะมีทั้งน้ำหนักตัวเราทั้งน้ำหนักจากอุปกรณ์น้ำหนักจากเครื่อง machine ต่างๆนะครับผมนั่นคือผมเหมารวมเป็น weight training นะหรือจะเป็นพวก body weight crossfit calisthenics อะไรพวกนี้เนี่ยคือรวมไปใน weight training แล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามความสะดวกความชอบของเพื่อนเลยนะว่าเพื่อนๆอยากจะไปฝึกในยิมอยากฝึก body weight อยากฝึก calisthenics อยากฝึกอะไรเนี่ยเพื่อนๆดูตามความชอบของตัวเองก่อนเลยนะครับผมและมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้ง่ายมากกว่าเพื่อนๆทำตามที่คนอื่นบอกอย่างเดียวอย่างเช่นบางคนเขาจะบอกว่าฝึก weight training ในยิมเนี่ยดีที่สุดบางคนก็บอกว่า body weight เนี่ยดีที่สุดบางคนบอก calisthenics เนี่ยดีที่สุดบางคนบอก crossfit ดีที่สุดคือมันมีที่สุดของแต่ละคนอยู่แล้วเพราะเขาชอบในสิ่งนั้นแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคิดทบทวนกับตัวเองหรือไปศึกษาในด้านนั้นๆลองไปศึกษาดูว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนกันแน่ถามว่าทำไมให้เพื่อนๆเลือกที่ชอบเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะผมเข้าใจว่าบางคนเนี่ยอยากที่จะฝึกเพื่อลดไขมันเออบางคนอยากให้แค่มันกล้ามใหญ่ขึ้นมาผมเข้าใจว่าเพื่อนๆมีเป้าหมายแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราได้ฝึกอะไรที่แบบเรามองว่าเราชอบแบบนั้นจริงๆอ่ะเพื่อนๆจะทำมันสำเร็จได้ง่ายมากกว่าเพราะเพื่อนๆจะมีความสุขในการฝึกมันจริงๆนะครับผมทีนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการฝึกเบื้องต้นของ weight training นะผมนั่นก็คือผมจะแนะนำเป็นตาราง full body การฝึกแบบ full body เนี่ยมันจะฝึกกันทั้งตัวนะครับผมในหนึ่งวันโดย base พื้นฐานของมันเนี่ยเราจะฝึกกันประมาณ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์นะผมแต่ผมแนะนำให้ฝึกประมาณสามวันต่อสัปดาห์นะจะฝึกเป็นแบบวันเว้นวันนั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นช่วงที่ผม แนะนำให้ทุกคนฝึกโดยเฉพาะเป็นมือใหม่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกอยู่ที่ประมาณ สาม วันถึง หก วันต่อสัปดาห์ใช่ไหมผมแต่มือใหม่เนี่ยจะไปฝึก หก วันเลยเนี่ยมันก็อาจจะเกินตัวหรืออาจจะยากเกินไปนั่นเองซึ่ง สาม วันเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆประโยชน์ต่อไปของ full body นั่นคือเราได้ฝึกทีเดียวเนี่ยครบทุกส่วนของร่างกายใน หนึ่ง วัน ใน หนึ่ง วันนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้ใช้พลังงานสูงมากนะผมเพราะว่าได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนเลยของร่างกายนะมันจึงทำให้คนที่ลดไขมันเนี่ยจะลดได้ดีมากๆด้วยนะผมส่วนคนสร้างกล้ามเนื้อก็สามารถที่จะสร้างได้ดีมากเช่นกันนะครับผมทีนี้ข้อดีต่อไปของ full body เวลาเราได้ฝึกมันคือเรื่องของความเข้มข้นในวันนั้นครับก็คือเวลาเราฝึก full body เนี่ยเราเล่นทุกส่วนของร่างกายเลยใช่ไหมผมแต่เราจะเล่นกันแบบส่วนละหนึ่งหรือสองท่าเท่านั้นเองหมายความว่าแต่ละส่วนเนี่ยเราจะไม่ได้แบบไปขยี้มันมากไม่ได้เล่นมันหนักมากมันจึงไม่ล้ามากคือง่ายเลยมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแรงเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ตัวอ้วนหรือตัวผอมเนี่ยถ้าเกิดไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ยแรงจะน้อยอยู่แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยการที่เราจะมาฝึกอย่างเช่นให้ฝึกขาอย่างเดียวห้าท่าเลยในวันนั้นมันก็อาจจะยากเกินไปท่าที่หนึ่งอาจจะไหวท่าที่สองก็อาจจะแบบพอไหวแต่ท่าที่สาม สี่ ห้าอาจจะแบบไม่ไหวและล้ามากๆและอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกต่อไม่ไหวในวันถัดไปหรืออาจจะเกิดการบาดเจ็บได้เลยนะเพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่แต่ทีนี้ full body เนี่ยมันฝึกกันส่วนละ หนึ่งถึงสอง ท่าต่อวันเองยังไงแรงก็มีพอในการฝึกอยู่แล้วนะผมและก็มันจะไม่ล้าจนเกินไปและเพื่อนๆจะไม่เกิดการบาดเจ็บอย่างแน่นอนครับผมและก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเพื่อนๆน่าจะรู้ดีว่าการฝึก weight training เนี่ยเมื่อเราฝึกเสร็จแล้วเนี่ยวันถัดไปเนี่ยมักจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อมากๆนะเขาเรียกว่าการ DOMS นะครับผม delay onset muscle soreness นะครับผมนั่นคืออาการที่แบบมัน delay มาจากการที่เราฝึกวันก่อนหน้านี้ของกล้ามเนื้อนั้นๆนะครับผมมันก็จะแบบปวดนะผมถ้าเกิดเราเล่นแบบแยกส่วนหรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยเราได้ใช้แบบกล้ามเนื้อมันค่อนข้างหนักอย่างเช่นวันหนึ่งเราจะได้แบบกล้ามเนื้ออก สาม สี่ ท่าห้าท่ามันก็จะแบบปวดมากอาจใช้เวลาหลายวันด้วยในการหายและปวดมากๆนะผมแต่ถ้าเกิดแบบ full body เนี่ยเราฝึกกันแค่แบบส่วนละหนึ่งหรือสองท่าเนี่ยมันจะไม่ปวดมากเท่าไหร่เราก็จะไม่รู้สึกทรมานแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราท้อกับการเล่นเวทหรือท้อกับการออกกำลังกายของเรานะครับผมและก็อย่างหนึ่งคือมันก็จะหายเร็วด้วยอย่างเช่นพักหนึ่งวันเนี่ยวันถัดไปก็อาจจะฝึกได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับผมและทีนี้เนี่ยเพื่อนอาจจะมีคำถามเพิ่มเข้ามาว่าถ้าเกิดเราเล่นกล้ามเนื้ออกเนี่ยใน full body เราเล่นแค่แบบท่าเดียวเนี่ยกับที่ไปเล่นแยกส่วนเลยเราเล่นอกได้ถึงสี่หรือห้าท่าเนี่ยอันไหนมันสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่ากันนะผมถ้าเรามองเผินๆเนี่ยไอ้ห้าท่ามันต้องสร้างได้ดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ากลับกันก็คือการฝึกห้าท่าต่อวันเนี่ยเราได้ฝึกมันหนึ่งวันต่อสัปดาห์แต่การฝึก full body เราได้ฝึกถึงสามวันต่อสัปดาห์โอเคแหละเราอาจจะได้ฝึกสามท่าหรือหกท่าก็ขึ้นอยู่กับการบริหารตารางของเพื่อนๆนะแต่เอาง่ายๆว่าสมมุติว่าเรารวมแล้วเนี่ยให้ได้จำนวนเซตเท่ากันอย่างเช่นคนที่เล่นอกห้าท่าเขาได้เล่นรวมแล้วเนี่ยยี่สิบเซตต่อสัปดาห์กับคนที่เล่น full body สามวันวันละหนึ่งหรือสองท่าแต่รวมแล้วเนี่ยได้ยี่สิบเซตต่อสัปดาห์เช่นกันคำถามคือใครจะสร้างกล้ามเนื้อดีกว่ากันงานวิจัยใหม่ๆนะออกมา support โปรแกรมที่มีการฝึกแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ยมากกว่าสองครั้งต่อสัปดาห์อย่างเช่นตาราง full body แหละเราจะได้ฝึกแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ยถึงสามครั้งต่อสัปดาห์แต่แยกส่วนจะได้ฝึกแค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เพราะงั้นเพื่อนๆหายห่วงเลยครับผมการฝึก full body สามวันต่อสัปดาห์เล่นวันละท่าหรือสองท่าต่อกล้ามเนื้อสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้และอาจจะดีกว่าการฝึกแยกส่วนอีกนะครับผม ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างตารางให้เพื่อนๆนะในการฝึก full body เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกท่ามานะครับผมให้ได้ครบทุกกล้ามเนื้อในหนึ่งวันนะครับผมให้เพื่อนๆเลือกมาแค่ประมาณสักสี่หรือห้าท่าต่อวันก็พอนะครับผมแล้วแต่ละท่าเนี่ยให้ฝึกประมาณสัก สามถึงสี่ เซตก็พอนะครับผมอย่างเช่นอกก็เลือกอกมาหนึ่งท่าเล่นประมาณสักสามหรือสี่เซตไหล่หลังขาแขนหรือก้นอะไรก็แล้วแต่นะให้มันครบทั้งตัวนะครับผมทีนี้เนี่ยท่าที่เพื่อนๆจะเลือกเนี่ยเพื่อนๆไปเลือกใน playlist ที่ผมสอนไว้เลยนะครับผมมันเป็น playlist ของท่าการออกกำลังกายนะครับผมไปคลิกเลยเลยมีหลากหลายมากทั้งเป็นท่าสำหรับ body weight ท่าสำหรับการฝึกดัมเบลอย่างเดียวหรือท่าสำหรับการฝึกในยิมที่มีทั้ง barbell machine ต่างๆนะครับผมหรือพวก calisthenics ทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผมหรือแม้กระทั่งยางยืดก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้ผมอยากเน้นย้ำหนึ่งอย่างก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกมาให้ครบทุกส่วนแต่ทีนี้เนี่ยบางคนไม่สามารถเลือกครบทุกส่วนได้เพราะไม่มีอุปกรณ์พอไม่มีอุปกรณ์เนี่ยการเลือกท่ามันจะเลือกได้ไม่ครบวิธีแก้คืออะไรถ้าเกิดตอนแรกเลยจริงๆนะให้เพื่อนฝึกเท่าที่เพื่อนๆจะทำได้มีอุปกรณ์แค่ไหนฝึกแค่นั้นแต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยพัฒนาหรือว่าเสริมอุปกรณ์เข้ามาให้ตัวเองด้วยนะการลงทุนกับอุปกรณ์การออกกำลังกายเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและมันคุ้มอ่ะมันคือการลงทุนให้กับตัวเราเองนะครับผมและมันใช้ได้ยาวๆอีกด้วยนะผมจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกครบทุกๆกล้ามเนื้อจริงๆนะเพื่อนๆจะฝึกแบบ body weight calisthenics กันได้เป็นบาร์โหนบาร์คู่ bar dip ยางยืดดัมเบลบาร์เบลอะไรต่างๆนะผมลองศึกษาดูหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเรานะเหมาะสมกับความชอบของเราและก็ความสะดวกของเงินทองอะไรต่างๆของเรานะผมลองพิจารณาดูว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกแบบไหนนะผมได้ทำคลิปแนะนำ home gym เนี่ยอย่างที่ผมฝึกฝึกอยู่ในห้องนะผมก็มีของประมาณนั้นก็ลองดูได้นะครับคลิป home gym ของผมนะครับหรือบางคนจะไปยิมก็ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกท่าได้แล้วเริ่มมีอุปกรณ์แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงที่ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสนะไม่ว่าคนจะสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันเพื่อนๆจะต้องสร้างความท้าทายให้ตัวเองอยู่เสมอนะ cardio ให้มันยากขึ้นเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับในกรณีของคนที่ลดไขมันแล้วก็ในส่วนของการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยพยายามเพิ่มจำนวนครั้งให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะผมแต่อยู่ในช่วงประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับผมในการฝึกแล้วก็ที่ผมบอกให้เพิ่มเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าพอสิบห้าแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไปสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดฮะผมกำหนดอยู่ว่า หกถึงสิบห้า ครั้งเพราะเพื่อนๆสามารถทำได้จำนวนครั้งที่สูงแล้วอย่างเช่นเกินสิบห้าครั้งแล้วอะให้เพื่อนๆเพิ่มน้ำหนักแทนมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็นั่นแหละสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมคือน้ำหนักในการยกที่มันมีมากขึ้นเรื่อยๆจึงแนะนำว่าให้มีน้ำหนักที่หลากหลายนั่นเองนะผมอย่าใช้ดัมเบลเพียงแค่สองกิโลอยู่ตลอดอย่าใช้ยางยืดแค่สีแดงตลอดควรที่จะมีความหลากหลายดัมเบลที่มันปรับน้ำหนักได้ยางยืดที่มีหลายขนาดสีดำสีแดงอะไรก็ว่าไปเล่น bodyweight ก็มีพวกยางยืดมาช่วยหรือมี weight vest เข้ามาช่วยทำให้ความท้าทายของเราเนี่ยมันยากขึ้นหรือเข้ายิมนะครับผมจบทุกอย่างน้ำหนักมีแบบไร้ขีดจำกัดนะครับผมนั่นแหละความท้าทายจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆที่ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะผมทำให้เพื่อนๆเห็นได้ว่าทำไมคนที่ฝึก bodyweight pure ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับคนที่แบบยก weight ยกน้ำหนักเนี่ยทำไมขนาดตัวเนี่ยมันจะต่างกันนะคนที่ weight training เนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้เยอะมากเนื่องจากเขามีน้ำหนักที่มันหลากหลายนะครับผมเขาจึงไม่ตันในการฝึกเขาเพิ่มน้ำหนักได้เรื่อยๆแต่คนที่เป็น bodyweight เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเลยไม่ได้ฝึก weight training ควบคู่ไปด้วยเนี่ยน้ำหนักตัวเขาหรือขนาดกล้ามเนื้อเขาเนี่ยก็จะตันอยู่ที่จุดๆหนึ่งนะครับผมมันก็จะใหญ่กว่าไม่ได้นะครับทั้งนี้นั้นคือขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผมชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับผมแต่ ทุกๆรูปแบบสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นได้หมดแต่บางคนเนี่ยฝึก bodyweight ได้ขนาดเท่านี้แต่อยากที่จะตัวใหญ่กว่านี้อีกหน่อยแต่เป็นสาย bodyweight เพื่อนก็สามารถที่จะฝึกเสริม weight training เข้ามาด้วยนะครับผมเสริมน้ำหนักตัวน้ำหนักอะไรเข้ามาด้วยได้เพื่อให้เราเนี่ยมีความท้าทายมากขึ้นเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นไปได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับผมการเพิ่มน้ำหนักตรงนี้ก็ช่วยในการลดไขมันได้ดีมากขึ้นทำให้หุ่นเราดูดีมากขึ้นได้อีกเช่นกันนะครับผมก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปลองประยุกต์ดูสำหรับมือใหม่นะไม่น่าจะยากจนเกินไปนะผมแล้วก็ลองไปดูใน playlist การจัดตารางการออกกำลังกายนะครับผมผมได้อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับผมหลายคลิปเลยทีเดียวนะครับผมหรือจะเอาคลิปตัวอย่างบางคลิปที่ผมทำไว้ให้แล้วก็ได้นะก็ลองดูนะครับผมเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองและตัวเองชอบนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ขอให้เพื่อนๆเนี่ยลดไขมันได้สร้างกล้ามได้และหุ่นที่ดีได้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอุปกรณ์ต่างๆในการออกกำลังกายก็จะเป็นพวกยางยืดบาร์ไม้ gymnastic ring หรือว่า weight vest นะครับผมหรืออุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นพวกเสื้อสร้อยสายรัดข้อมือต่างๆนะก็สั่งซื้อลิงก์ด้านล่างใต้ description เช่นกันนะว่าจะเป็นทาง Shopee หรือว่า LINE แอดหรือว่าเพจ Facebook TooM Style ก็ได้นะครับผมผมเป็นคนตอบเองทุกๆช่องทางนะครับผมทักเข้ามาปรึกษาผมได้เลยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย